เสียงของประชาชนกันบ้างค่ะ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ของภาคเหนือต่างก็มีความรู้สึกถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อชาวไทย ไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
ในหลวงของเราก็เราก็รักท่านนะครับ ก็อยากให้ท่านมีสุขภาพดีครับ แข็งแรงครับ
ตั้งใจว่าจะทำความดีอะไรถวายท่าน
ก็ ก็ พยายามเป็นคนดีแล้วก็ ช่วยช่วย พี่น้องในหมู่บ้านครับ ที่เราพอช่วยได้ครับ
ครับก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยนะครับในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในด้านการศึกษานะครับท่านก็ทรงห่วงใยประสบนิกรของท่านเป็นอย่างมากทรงวางรากฐานนะครับให้กับวงการการศึกษาเพื่อให้คุณครูได้พัฒนาเด็กๆเป็นประชาชนที่ดีของบ้านเมืองครับ
แล้วในโอกาสปีมหามงคลเราอยากจะทำความดีอะไรถวายในหลวง
ครับโดยปกติที่ผ่านมาผมก็เชื่อว่าคุณครูนะครับ ทั่วประเทศไทยเนี่ยเราก็ต่างทำความดีโดยการตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับปลูกฝังคุณลักษณะที่ดีให้กับเด็กของเราอยู่แล้วซึ่งพวกเรานะครับในฐานะคุณครูพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติก็จะดำรงคงอยู่ในเรื่องของการสอนมุ่งมั่นทำความดีต่อไปครับ
ครับกับผมในฐานะ ประสงค์นิกรชาวไทยนะครับเนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับครบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ กับผมในฐานะประสงค์นิกรชาวไทยจะขอทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ ขอบุญกุศลนี้นะครับ จง ประสิทธิ์ประสาทพรให้ท่านนะครับ มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยนะครับแล้วก็ อยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับประสงค์นิกรชาวไทยยิ่งยืนนานนะครับ